เอามาฟัง case study กันนะจ๊ะ ลูกเข้าวัดเมื่อปี 2530 ลูกเกิดมาในครอบครัวที่คุณพ่อเป็นคนขยัน ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา มีพี่น้องทั้งหมด4คน พี่ชายคนโตได้เสียชีวิตไปแล้ว ส่วนพี่ชายคนรองเสียชีวิตตั้งแต่ยังเล็ก พี่ชายคนโตน่ะเป็นคนขยัน มีความรับผิดชอบสูง แม้จะแต่งงานและมีลูกแล้ว ก็ยังแบ่งเบาภาระของพ่อ ในการช่วยเหลือส่งเสียน้องๆ ได้เรียนหนังสือ พี่ชายมีลักษณะของผู้นำ จนได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้าน และเพราะตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านนี้เองนะ มีชายคนหนึ่งสารภาพให้ฟังว่า เขาเคยถูกจ้างวานให้ลอบ ยิงพี่ชายของลูก วันนั้นเขาได้ไปซุ่มดักรอพี่ชายที่กลางทุ่งนา แต่พอก็เห็นพี่ชายของลูกเดินจูงมือลูกชายคนเล็กอยู่บนคันนา ทำให้เขาคิดถึงลูกชายของตนเองว่า ถ้าเขาทำร้ายร่างกายพี่ชายของลูก ลูกชายก็จะต้องกำพร้าพ่อ หากความสูญเสียนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของเขาเอง สมาชิกในครอบครัวก็จะได้รับความทุกข์ยากเดือดร้อนอย่างหนัก ชายที่ถูกจ้างวานคนนี้จึงไม่กล้าลงมือทำร้ายพี่ชายของลูก เมื่อพี่ชายทราบเรื่องแล้วก็ทำให้ต้องระมัดระวังตัว เป็นอย่างมาก เพราะฝ่ายตรงข้ามที่อยากครองตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน มีความริษยาถึงขนาดขั้นจะเอาชีวิตกันทีเดียวแหละ อีก2 ปีต่อมาพี่ชายก็มีการเส้นประสาททับเส้นเลือดฝอย ไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ แต่ก็ยังรู้สึกตัวและก็พูดคุยได้ปกติ ไม่นานต่อมา พี่ชายก็เสียชีวิตในเดือนพฤศจิกายน 2538 มีอายุได้เพียง 42 ปี ขณะนั้นลูกหญิงชายทั้งสองคนของพี่ชายก็ยังเป็นเด็กทั้งคู่ ญาติๆก็ได้ทำบุญส่งไปให้อย่างสม่ำเสมอตามประเพณี ภายหลัง เมื่อตัวลูกเข้าวัดแล้วก็ได้ร่วมสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัว แล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้ และก็บุญอื่นๆก็จะทยอยทำให้พี่ชายไม่ได้ขาดเลย คุณพ่อของลูกโศกเศร้าการจากไปของพี่ชายคนโตเป็นอย่างมาก เพราะท่านคาดหวัง ว่าลูกชายคนนี้ จะเป็นที่พึ่งและสืบทอดวงตระกูลของเราให้เจริญก้าวหน้าต่อไป คุณพ่อฝังใจกับการจากไปของพี่ชายมากว่าแม้ชีวิตลูกชายของท่านคุณหมอก็ไม่อาจจะรักษาไว้ได้ ดังนั้นเวลาที่ท่านป่วย ท่านจึงไม่ชอบจะไปหาคุณหมอ หรือทานยาตามหมอสั่ง อันนี้มันก็มากเกินไป ท่านกลัวการผ่าตัด เพราะคิดว่าแม้ผ่าแล้วก็ไม่อาจจะไม่มีทางรอด ก็เหมือนกับคิดว่าถ้ากินยาเดี๋ยวก็ตาย ไม่ตาย10 ปีข้างหน้าก็20 ปีข้างหน้า ตอนปี47พ่อก็เริ่มป่วย แต่ก็อดทนทำงานในไร่นาตามประสาคนขยัน แต่ต่อมาลูกๆก็ต้องพาท่านไปโรงพยาบาล คุณหมอก็วินิจฉัย ว่าคุณพ่อเป็นมะเร็งในถุงน้ำดี ไม่นานมะเร็งก็ลามไปที่ตับ ท่านตัวซีดอ่อนเพลีย ทานข้าวได้น้อยแล้วก็ผอมลงมาก ท้องบริเวณตับบวมขึ้นแต่ท่านก็ไม่แสดงการเจ็บปวดให้ลูกๆได้เห็น ในช่วงที่คุณพ่อยังแข็งแรงอยู่นั้นทุกๆวันพระ พ่อก็จะไปทำบุญที่วัดในหมู่บ้าน ทั้งสองวัดเป็นประจำสม่ำเสมอ พ่อไม่เคยปฏิเสธบุญ ใครมาชวนทำบุญก็ทำหมด ไม่ว่าจะเป็นบุญสร้างถนนหนทางสร้างโบสถ์วิหารศาลาการประเรียน เมื่อลูกเข้ามาสร้างบารมีกับหมู่คณะท่านก็ไม่ขัดข้อง เมื่อคุณอนันต์อัศวโภคินได้มอบจานดาวธรรมให้แก่นักสร้างบารมีในองค์กร ลูกจึงรีบนำจานดาวธรรมไปติดที่บ้านทันที เพราะคิดว่าพ่อกับแม่อายุมากแล้วจะได้รับประโยชน์จากรายการที่ออกอากาศให้ชมอยู่ที่บ้าน เพราะยิ่งอายุมากการเดินทางผู้สูงอายุก็ยิ่งเป็นอุปสรรคในการมาทำบุญที่วัด พ่อ เริ่มดูดาวธรรม และก็นั่งสมาธิหน้าจอดาวธรรม จนจบรายการอนุบาลฝันในฝันวิทยา พ่อจะไม่ยอมละทิ้งบุญ ทุกครั้งที่มีกัลยาณมิตรจากวัดมาเยี่ยม พ่อ จะฝากปัจจัยร่วมบุญเสาแก้วทุกครั้ง และพ่อปิติใจที่ได้ร่วมถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์จำนวนถึง84รูป ที่มาร่วมงานสลากพัดประจำปีที่วัดในหมู่บ้าน คืนหนึ่ง แม่ฝันว่าพ่อเดินนำหน้าพี่ชายคนโตที่เสียชีวิตไปแล้ว ข้ามแม่น้ำไปอีกฟากหนึ่ง เรียกเท่าไรก็ไม่รอ แม่กับหลานคนเล็ก ก็ได้แต่ยืนมองดูพ่อกับพี่ชาย จนหายลับตาไป อีก2 วันต่อมา พ่อบอกลูกเขยว่า ไม่ต้องเอาข้าวมาให้พ่อกินแล้วล่ะ พ่อคงต้องตายในวันนี้แล้ว ลมหายใจของพ่อก็ค่อยๆขาดหายไป โดยมีเสียงสัมมาอรหังของลูกบอกอยู่ข้างๆหู เพื่อให้พ่อได้สติ แต่พ่อก็สิ้นใจในตอนบ่ายวันที่ 20 มกราคม 2548 มีอายุได้ 75 ปี มกราคม มีนาเมษาก็เพิ่ง2 เดือนเศษ พ่อมีองค์พระประจำตัวทั้งภายในและภายนอกเจดีย์ จารึกชื่อท่านอยู่บนเจดีย์ เคยมาบูชาเจดีย์ด้วยตนเอง และลูกก็ได้สร้างบุญทุกบุญให้ท่านต่อเนื่องสม่ำเสมอ แม่ของลูก เป็นคนอารมณ์ดีมีเมตตา เข้าใจเรื่องบุญกุศล เมื่ออายุมากขึ้น ท่านก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลเพื่อผ่าตัดมดลูก ก่อนหน้านี้แม่ก็เคยผ่าตัดไส้เลื่อนมาแล้ว ผู้หญิงผ่าตัดไส้เลื่อน แม่เข้าใจเรื่องวัด แล้วก็ตั้งใจฟังครูไม่ใหญ่เทศสอนในรายการอนุบาลฝันในฝันวิทยา คำถามพ่อลูกทำกรรมอะไรมา จึงเป็นโรคมะเร็งในถุงน้ำดีสิ้นใจแล้วท่านไปไหน บุญที่ท่านทำและบุญที่ลูกๆได้อุทิศให้ท่าน ได้รับบ้างหรือไม่ โดยเฉพาะบุญที่ลูกได้สร้างบารมีกับหมู่คณะตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมา จะช่วยกันพ่อในสัมปรายภพได้อย่างไรบ้างคะ หลานๆที่บวชหน้าไฟให้พ่อของลูก พ่อพอจะได้บุญบ้างไหมคะ และพ่อจะได้รับบุญจากการบวชหน้าไฟของหลานๆได้อย่างไร แม่ทำกรรมอะไรมาจึงต้องผ่าตัดถึง2 ครั้ง คือต้องผ่าตัดไส้เลื่อนและผ่าตัดมดลูก แปลกดี กรรมใดทำให้พี่ชายเกือบถูกลอบยิง แต่ก็รอดพ้นมาได้ พี่ชายของลูกถูกคู่แข่งทำไสยเวทหรือเปล่าคะ เขาทำกรรมอะไรมาจึงมีอายุสั้น เป็นโรคเกี่ยวกับเส้นประสาททับเส้นเลือดฝอย มีความเป็นอยู่อย่างไรในปรโลก ได้รับบุญที่หมู่ญาติอุทิศไปให้ บ้างไหมคะ พี่คนรองทำกรรมอะไรมาจึงเสียชีวิตตั้งแต่อายุได้เพียง3 ขวบ แล้วโลกไปแล้วมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไร ได้รับส่วนบุญที่หมู่ญาติอุทิศไปให้หรือไม่เจ้าคะ น้องสาวลูกเคยทะเลาะกับคุณพ่อจะมีวิบากกรรมอย่างไร ทำบุญอะไรจึงจะหนีวิบากกรรมนี้พ้น เขาเคยทำกรรมอะไรมาจึงเป็นโรค ต่อมไทรอยด์เป็นพิษ ทำบุญอย่างไรจึงจะมีฐานะ ร่ำรวยและมีชีวิตที่สุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไป ลูกและเพื่อนๆได้เข้าวัดมาแล้ว18 ปี มันรุ่นไหนเนี่ย 18 รุ่น 3 นะ ทำงานอยู่ในสำนักกัลยาณมิตรสากลมาโดยตลอด ทำหน้าที่ชักชวนสาธุชนให้มาสร้างบุญตามโครงการต่างๆของวัด ลูกและเพื่อนๆจะได้อานิสงส์อย่างไรคะ ลูกเคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไรเจ้าคะ จะสร้างบุญอย่างไรให้ได้บุญทับทวี ก็สร้างทีๆที่ลูก และได้กลับดุสิตบุรีวงศ์พิเศษเขตใน ชาติหน้าลูกจะได้เป็นผู้ชายและได้บวชหรือเปล่าคะ น้องสาวในหน่วยงานเดียวกับลูก ก่อนเข้าวัดทำไมเขาถึงชอบเต้นบัลเล่ต์ เป็นนกมาก่อนมึง เธอได้รับบทนางเอกมาตลอด สงสัยเล่นคนเดียวมึง ทั้งการแสดงต่อหน้าพระที่นั่งและในต่างประเทศ คราวที่แล้วเธอเคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไร ทำไมชาตินี้จึงยอมทิ้งอนาคตที่รุ่งโรจน์ในทางโลกมาสู่เส้นทางธรรม รักการประพฤติพรหมจรรย์และเบื่อหน่ายในการครองเรือน ไอ้นี่ฝากถามหรือเปล่าอยู่เดียว ไม่เกี่ยวกันเลยดิ น้องกับอาจารย์มาดามชาวฝรั่งเศสที่สอนบัลเล่ ในอดีตชาติเคยเกี่ยวข้องอย่างไรกัน มาดามเคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะบ้างไหมคะ เพราะตอนนี้มาดามติดจานดาวธรรมแล้วค่ะ ทำไมมาดามจึงมีชีวิตข้องเกี่ยวกับบุคคลที่สูงศักดิ์ในราชวงศ์มาโดยตลอดคะ ราชวงศ์ต่างประเทศ น้องมีความรู้สึกว่า เขาเป็นคนมีอุปนิสัยตรงไปตรงมา คิดอย่างไรก็พูดอย่างนั้น ไม่ค่อยรู้เท่าทันความคิดของคนอื่นที่สลับซับซ้อน เขามีวิบากกรรมอะไรหรือเปล่าจึงไม่ทันคนคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะฟังเป็นนิยายกันไปนะเพลินๆพ่อเป็นมะเร็งในถุงน้ำดีเพราะกรรมในอดีตเป็นคนมักโกรธขี้หงุดหงิด เมื่อโกรธใครแล้วไม่ยอมให้อภัยกับกรรมฆ่าสัตว์มหาและความเครียดในปัจจุบันจ้า ตายแล้วเป็นเทพบุตรสุดหล่อมีวิมานทองชั้นดาวดึงส์เฟส 2เพราะบุญที่ทำด้วยตัวเองในพระพุทธศาสนาตามความเข้าใจของตัว และบุญที่ลูกสาวทำให้กับบุญที่หลานบวชหน้าไฟช่วงสั้นจ้า แม่ผ่าตัดมดลูกและไส้เลื่อนเพราะกรรมกาเมในอดีตทำให้ผ่าตัดมดลูก และกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารเช่นผ่าพุงปลาเป็นๆทั้งอดีตและปัจจุบันจึงทำให้ผ่าตัดไส้เลื่อน พี่ชายเกือบถูกลอบยิงแต่รอดพ้นมาได้ เพราะกรรมในอดีตเคยทำร้ายและฆ่าคนไว้เนี่ยแต่กรรมยังไม่สุกงอมจึงรอดพ้นได้ แต่ในที่สุดก็หนีกรรมไม่พ้นเพราะในอดีตจ้างนักเลงไปลอบทุบศีรษะ จนเขาเป็นอัมพาตพิการแล้วก็ตายในที่สุด ดังนั้นชาตินี้จึงเป็นโรคประสาททับเส้นเลือดฝอยและตายโดยอายุยังน้อย แต่ไม่ได้โดนคุณไสยตาย ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาระดับชั้นดีในหมู่บ้านภูมิเทวา โดยบุญที่ญาติอุทิศไปให้และทำบุญตามประเพณีด้วยตัวเองจ้ะ พี่ครองตายเมื่ออายุ3 ขวบเพราะกรรมในอดีตชอบฆ่าลูกวัว ในชาติที่เกิดในสังคมเกษตรกรรมโดยเฉพาะลูกวัวตัวผู้ เพื่อเอาหนังและเนื้อไปขาย ตายแล้วไปเกิดใหม่ตายในวัยนี้มาหลายรอบแล้วจึงยังไม่สามารถรับบุญได้จ้ะ ลูกและเพื่อนๆเข้าวัดทำงานชักชวนสาธุชนสร้างบุญมา18 ปี ส่วนใหญ่เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวชส่วนน้อยเคยเป็นกุลบุตรและกุลธิดา เมื่อพุทธันดรที่ผ่านมาได้สร้างบุญรวมกันเป็นทีม ตัวลูกเป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวชได้ออกบวชตลอดชีวิตทำหน้าที่เผยแผ่ปฏิบัติธรรมได้ดวงใส พอประคองตัวกลับดุสิตบุรีวงบุญวิเศษได้ชาตินี้ก็จะเป็นชาติสุดท้ายที่จะพ้นกรรมกาเม ที่จะทำให้เป็นผู้หญิงท่าประพฤติพรหมจรรย์จนตลอดชีวิตนะจ๊ะ อานิสงส์ที่ชักชวนเจ้าภาพสาธุชนมาสร้างบุญจะทำให้เราได้บุญทุกบุญที่เจ้าภาพได้ แล้วก็จะได้บารมี10 ทัศจะได้บุญรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติเป็นต้นติดตัวไปในภพชาติเบื้องหน้าจ้ะ น้องสาวในหน่วยงานเดียวกับลูกเป็นอดีตนางเอกบัลเล่ต์นั้นในอดีตเป็นกุลธิดา ชอบเต้นรำแล้วก็ได้ครองเรือน ต่อมาภายหลังได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะ ในชาตินั้นนะ ได้รู้โทษภัยของการครองเรือนจึงเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายสุดขีดเลย เมื่อทำบุญแล้วก็มักจะอธิษฐานขอให้ชาติต่อไปเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายอย่าได้ครองเรือน แต่กรรมกาเมยังไม่หมดชาตินี้จึงยังต้องมาเป็นผู้หญิง ถ้าชาตินี้ประพฤติพรหมจรรย์จนตลอดชีวิตและช่วยงานพระศาสนาอย่างเต็มกำลังชาติต่อไปจะได้เป็นผู้ชายอย่างแน่นอนจ้าอดทนหน่อยนะลูกนะ น้องกับอาจารย์มาดามเกื้อกูลในปัจจุบันเป็นหลักส่วนในอดีตเคยไปเกื้อกูลกันมาบ้าง มาดามเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาบ้างแต่ยังอ่อนมีสายบุญสร้างบุญร่วมกันมาแต่เบาบางมาก เพราะว่าสร้างกันมานานหลายชาติแล้ว ชาตินี้ก็เป็นพุทธันดรแล้วก็หลายๆชาติก็ยาว มาดามมีชีวิตเกี่ยวกับผู้สูงศักดิ์ในราชนิกูลมาตลอดเพราะศิลปะในการเต้นบัลเล่ต์ของมาดามเองละจ้า น้องเป็นคนมีนิสัยตรงไปตรงมาก็ดีไม่ได้มีวิบากกรรมอะไร ให้ปรับแค่ดูเวลาและอารมณ์กาลเทศะของน้องและของคนที่น้องจะพูดด้วยเท่านั้นทุกอย่างก็จะดีเอง คือพยายามปรับฝึกฝนนะจ๊ะ ให้พูดได้ถูกต้องแล้วก็ถูกใจเพื่อนมนุษย์ทุกๆคนในโลกจ้า